สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่ง ยายย่าง ย่างนำทางมา เดี๋ยวเขามาเฮ็ดจุกุจิกิอยู่พี่น้อง นี่ภูมิหนึ่ง หั่น สองภูมิอยู่พุ่น สามภูมิ ปาดโพดโพพี่น้องปีนี้ฝนตกดี โพดโพโม่บักแตงเบิ่ง ปาดยายสะออนพี่น้องเอ้ยปีนี้ โอ้ย ตากแห้งอบจุใจเลยพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ยายเฉยเบิ่ง ตั้งหน้าว่าสิย่างไปพูน นั่น เดี๋ยวเห็นบ่นั่นกระตายาย นั่น เดี๋ยวเห็นบ่นั่นกระตา กับเห็ด เห็นบ่ น่ะ เดี๋ยวเขามาเฮ็ดจุกูจิกิอยู่พี่น้องเอ้ย สิพรสิล่ำเกินยังค่อยเก็บบ่พี่น้อง <laughs> มาโผดมาโพดแท้ ยายดีใจอยู่อย่างหนึ่งว่าตากแห้งอบแห้งเนี่ยสิส่งไปพี่น้อง ซิมกันพี่น้อง มาเก็บเก็บจ้าเก็บเก็บพี่น้อง เก็บเก็บ เก็บเก็บใส่กระตา แต่ย่านย่านอยู่ พ่อใหญ่เราไปเอาแก๊ส นี่ ยายก็บ่อันนี้มองไม่ได้พี่น้องยายก็บ่เคยหรอก ตัดเพิ่นไว้นี่ล่ะ เอาเพิ่นไว้ มองไม่ได้นี่ เบิ่ง นี่เบิ่ง นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะกำลังแซ่บพี่น้อง บ่ทันได้ บ่ทันได้ไป ฮอดป่าหม้องสิไปซ้ำ ฮะ ซ้ำเนี่ยกำลังแซ่บ เห็ดปวกน้อยบ้านเฮาเด้อพี่น้องกับเห็ดเข็มทอง ลวกแล้วเฮ็ด อ่อนอุ่ยสวยอวบยวบลง มาบ่ทัน ถ้าปีไรฝนตกดีก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องพวก ยายเสือเหงาเพิ่นไว้ได้หลายเกิน อันอันนี้คือ คือหม่องใหม่เด้อพี่น้อง ยายเฮาก็เห็น เนี่ยเฮาก็เห็น โอ้ย โอ้ย ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ คือเห็ดปะการังบ่พี่น้อง เอาเพิ่นไว้นี้ปลูกไว้ พุ่นน่ะ ป๊าดที่โตพี่น้องยายสะออนปีนี้ มีแต่อันงามๆเบิ่ง บ่มีหนอนเนี่ย ฝนตกดีหลาย เอาเพิ่นไว้นี้ ยังปลูกไว้เพิ่น มันอยู่ไกลหนทาง เกือบเต็มกระต้าพี่น้อง เบิ่งหมองเดียวเด้นี่เครื่องกระต้าแล้วใกล้เต็มแล้วเห็นบ่ ย่างต่อพี่น้อง ป๊าดเบิ่ง อยู่ข้างหนทาง เอาได้บ่ดอกนี่เพิ่นกินไปแล้วเห็นบ่นั่น ตัวถากอันนี้เอาได้บ่ เอาบ่ได้พวก จนว่าเน่าแล้ว เห็ดเผิงนี่พี่น้อง เห็ดดินเห็ดดินพี่น้องป๊าดเบิ่ง งามจั่ว งามพี่น้อง <laughs> เป็นตาแซ่บแท้ ป๊าดเบิ่งพวก เห็นบ่นั่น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  เบิ่งพี่น้อง อุ้ยเนาะ คืองามแท้ คือดอกไม้พี่น้อง เอาได้บ่ถามมาเบิ่งกันพี่น้อง เอาได้ไหม เอาได้บ่เอาได้บ่ เอาได้บ่น้อเบิ่งกัน ตัดเบิ่งกัน โอ้ย ยุงก็ได้หน้าผากปูลุกปุก บ่มั่นใจปานใดพี่น้อง โอ้ย เอาไปโลดมันก็บ่มีหนอน มีบ่ โอ้ย เสียดายเด้ บ่เอาดอกพี่น้องเนาะ นะหนอน เห็นบ่ หนอน หนอนหนอน อุ้ย งามหายพี่น้องอือ บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร หากออื่นพี่น้อง เอาบ่ได้หนอน ถ้ามาบ่ทันย่างบ่ทันผาดมือเดียว มื้อนั้นยายมาเอานี่ล่ะกอน้อยๆ วันนี้มามื้อนี้เห็นบ่ เห็ดอันนี้ออกไวขึ้นไว ใหญ่ไว มันหวานไว ต้องมาท่านมาบ่ทันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยายสิย่างหาเห็ดอันนี้ล่ะพี่น้อง เฮาบ่รู้ป่าก็ไปย่างไปก็ไปพ้ออยู่พี่น้องคือว่าหั่นล่ะ สามก อย่างไปเรื่อยๆ นี่พ้ออีกแล้ว แต่กอน้อยพี่น้อง เอาได้อยู่ พาพี่น้องย่างป่าหาเห็ดเป็นกอกอพี่น้อง เพิ่นใหญ่ไว เสียดายเนาะถ้าเน่า โอ้ยพี่น้องเบิ่งนั่นเจ้าของบักดำใหญ่นอนเฝ้าอยู่ งามอยู่ ตัดให้พี่น้องเบิ่งกัน ให้พี่น้องเบิ่ง เบี้ยต้นไม้เบิ่งต้นไม้ใหญ่ๆ หมากเพิ่นตกลงเบิ่งปีที่แล้ว บ่มีเด้พี่น้อง เบี้ยเพิ่นขึ้นเบิ่ง งามเนาะ พี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่เอาให้พี่น้องเบิ่งพุ่น โตทาดหนึ่งโตสองโตพุ่นป๊าด บักสตะเลเลเล เบิ่งโตทาดเฮ้ย ต่อหลังบ้านพี่น้องพ้อเห็ดหม่องเดียว อันนี้แตงข้างอันนี้หมักอื้อพี่น้องหมักอื้อหมักแหนบ หวานอิหยังเนี่ยบุ ใส่กัน อันนี้หมักขี้เคียแต่ปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วเม็ดในเพิ่นตกลง กุหลาบสวยๆพี่น้อง หลังบ้าน กุหลาบสวยๆต่อหลังบ้านเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องผักชี ยายบ่ได้หว่านดอกผักชีอันเก่า อันนี้เราก็ปลูกผัก ปลูกอะไรมั่งมาดู นี่ปลูกอันนี้ผักอันนี้พี่น้องบ่รู้จักชื่อเบิ่งรูปเอา ซุกินี่ อิหยังอะต้นเค้กต้นเคิร์กนี่ล่ะ <laughs> เห็นบ่ผักชีก็ต้นเก่า ดอกขาวๆนั่นผักชีหอมป้อมพี่น้อง ผักชีจีนบ้านเราเอิ้นผักชีหอมป้อมเนาะ อันนี้ก็สะระแหน่พี่น้องงามๆเบิ่ง สะระแหน่จ้า หันมานี่เห็นบ่เป็นดอกสิได้แนวอยู่ดอกพี่น้อง แต่ปีที่แล้วเด้เพิ่นขึ้นหว่านแต่ปีที่แล้วล่ะนี่หม้องนี้ หว่านไว้ ชมสวนหลังบ้านจักหน่อยพี่น้อง ยายบ่ปลูกหลายดอกพี่น้อง เมื่อย <laughs> ปลูกพออยู่พอกินนี่ล่ะ ปีที่แล้วปลูกหลายหดหลายก็บ่ได้กิน กินก็บ่เบิดกินบ่ทัน เมื่อยแรงซื่อๆ งามเนาะพี่น้องดอกอันนี้แหม อันนี้ก็ ทานตะวัน อันนี้ก็มะขี้เคียแต่ปีที่แล้วเพิ่นขึ้นเอง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้สิแม่นบักพริกนี่บักพริกอั่น เอาไว้ท่าตำแจ่วนี่ ท่าตำแจ่วเห็ดเบิ่งบักพริกหน่วยใหญ่ๆแหมพี่น้อง อันนี้ผักอีตู่ฝรั่ง เอามาแปะๆไว้ ส่วนมากยายสิปลูกอั่นผักแบบแทนคะน้าเด้พี่น้องนี่ ผักอันเนี้ย เรามักกินผักคะน้าเนาะอันนี้ก็ต้นบักพริกใหญ่ ซื้อในห้างเด้พี่น้อง ซั้นปลูกเฉพาะตอนนี้คือสิบ่ทันแล้วล่ะ ของพ่อใหญ่เลาปลูกหอมให้ท่ายายลูกปลูกส่ำนี้เอาเจาะ <laughs> เบิ่งอันนี้ก็ผักโหมบ้านเราเนาะเพิ่นน่ะเบี้ยเพิ่นกำลังขึ้น เบี้ยผักโหมอันนั้นซุกินี่เด้ ซุกินี่ แตงโม พี่ชายพ่อใหญ่เลาเอามาให้สองต้นแตงโม อันนี้ก็บักแตงหยังบุเพิ่นเอามาให้ อันนั้นก็ดอกไม้ เห็นบ่หน่อไม้ฝรั่ง หักต้นมันออกมันก็ขึ้นอีกเห็นบ่หักมันไว้ หักหักแล้วขึ้นก็ขึ้นถ้าเบิ่ง เห็นบ่ นี่เพิ่นขึ้นนี่ นี่ขาวๆนี่ หักต้นออกก็ขึ้น หวานแท้ ปลูกพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ปีนี้ยายสิบ่ปลูกหลาย ปลูกแต่ของที่เรา ชอบกินมักกิน อันนี้มะขี้เคียแต่ปีที่แล้วพู้นล่ะเพิ่นขึ้นเอง อืม โอ้ยหอมหอม บ่เพียงปลูกแล้วก็ถิ่มตัวทีบเลย เป็นเสียมเป็นคาดเป็น <laughs> อันนี้ก็ซื้อมาต้นเดียวขี้เคีย อันนั้นว่านผักชี ที่เห็นผักชีอยู่นี่เพิ่นขึ้นเองเด้อพี่น้อง แต่ปีที่แล้ว เพิ่นขึ้นเอง ส่ำนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องวิตามินสูงเนี่ย กินน่ะ มันจั่งซี้นางแซ่บ เนี่ยกินได้พี่น้องมันทันแก่ ในดำๆเพิ่นเห็นบ่เดซี่ ป๊าด บ่แม่นเพิ่นขึ้นติพี่น้อง <laughs> นี่แหม ยายหว่าน ยายบีบๆจั่งซี้ล่ะพู้นน่ะ บ่แม่นเพิ่นขึ้นบ่ คักปานหยัง ยายบีบๆแล้วก็ เนี่ย โอ้ยสงสัยแม่นคัก ตาย นี่แหมยายบีบจั่งซี้เห็นบ่ เนี่ยดำๆแล้วก็หว่านลงพวกเพิ่นขึ้นปาดโธ่ อร่างช่างบาดนี้ <laughs> ยายก็สิขอลาพี่น้องไปส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง เจอกันคลิปเก็บเห็ดจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนจ้าบ๊ายบายหวัดดีค่ะ